ข้อนี้เว้ย ข้อนี้ท้ายค่าย2ปี61-62เว้ย ข้อนี้เป็นข้อที่น่าสนใจมาก เพราะอะไรรู้ไหม จำไว้ดีๆนะ ดูโจทย์นะเอางี้อ่ะ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆ ดูโจทย์ มีล้อกับมีเพลา ล้อมีรัศมีเท่าหนึ่ง เพลามีรัศมีเท่าหนึ่ง มีโมเมนต์ความเฉื่อย มีอะไรมาให้ แล้วก็มีแรงดึงอย่างนี้ปุ๊บ ในทิศทำมุมสักอย่างกับอันนี้ แล้วก็หาอะไรสักอย่างเกี่ยวกับไอ้พวกนี้ โอเค แล้วลองดูโจทย์ที่เราเจอท้ายค่าย1อันเมื่อกี้คือท้ายค่าย2เลยดูท้ายค่าย1ที่เราเจอ โอ้โห67อันนี้ปะ โอ้ยแต่นี้ไม่ได้ทำเลย ดู ข้อเดียวกันเป๊ะ ข้อเดียวกันเป๊ะ เป๊ะแบบเป๊ะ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  นั่นแหละเลยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก เพราะฉะนั้นเรามาทำข้อนี้แบบฉบับเต็มกันดีกว่า ตอนนั้นอาจจะย่อเพราะว่ามันเหลือนิดเดียวเอง โอเคมา อ่านโจทย์ละเอียดละเอียดก่อน มีกับปูโน่โน่นะนี่นั่นนั่นมันนะโอเคเดี๋ยวนะ ก็คือ <laughs> มีแรง F ดึงไปแบบนี้ แล้วก็มีแรงเสียดทานดันมาอย่างนี้ แล้วก็มี mg ดึงลงนี้ แล้วก็มี N ดันขึ้นอย่างนี้ เขาเขียนมาให้ทุกอย่างแล้ว how generous แล้วก็ถามว่าถ้าอยากให้ล้อกลิ้งไปทางขวา จะต้องจัดให้มุมเซตาเท่าไหร่ อยากให้ ไปขวาเซตาเท่าไหร่ แล้วก็บอกว่าถ้าเซตาโตกว่าจะไปทางไหนล้อจะกลิ้งหรือไม่ ถ้าให้เราเดานะ ก็ไปซ้าย เพราะว่าถ้าบอกว่าอยากให้ไปขวาจะต้องโตสุดไม่เกินเท่าไหร่ แปลว่าถ้าเกินก็ต้องไปซ้ายดิ ไม่ต้องคิดเลย <laughs> ก็ซ้ายดิ ทำไมต้องกลิ้งหรือไม่อะทำไมมันถึงจะไม่กลิ้งอะอาจจะแบบอีกจังหวะนิดนึงอะที่มันสมดุลพอดีอาจจะไม่กลิ้งเว้ย แต่อีกจังหวะหนึ่งมันก็ต้องไปซ้าย ทำไมถึงต้องมีข้อ2ด้วย แปลกๆ เอาเถอะ เรามาตั้งทุกอย่างกันก่อนดีกว่า แล้วก็จากบทเรียนของเด็กสอวนที่เราได้เรียนมาประมาณ5รอบเราก็ไม่เคยจำเลย แต่วันนี้เราจะจำแล้วคือ เราจะต้องกำหนดทิศแกนให้ ดีมากๆ ซึ่งเราอยากจะให้ล้อกลิ้งไปทิศขวาใช่ไหม เราจะให้ทิศขวาเป็นทิศบวกเว้ย แล้วก็ขึ้นบนลงล่างให้บนเป็นทิศบวกแล้วกัน จะได้ไม่สับสน แล้วก็ยังไม่จบเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการหมุนอีกถูกไหม ซึ่งเราก็จะต้องให้แบบว่าแกน ไอแกน z แกนอะไรเงี้ย มันจะมีฝั่งหนึ่งเป็นทิศบวก แต่ว่าเราว่ามันมองยาก เพราะฉะนั้นเราเอางี้ก่อน คิดง่ายๆ ถ้าล้อมันกลิ้งมาทางขวา มันก็จะต้องมาแบบนี้ปะ ถ้างั้นแล้วให้เราให้ทิศเนี้ยเป็นทิศบวก ทิศหมุนแบบเนี้ยเป็นทิศบวก โอเค เรามีบวกทิศ3ทิศแล้ว ถือว่าโอเคแล้ว ต่อไปเราก็จะได้เทียบได้ว่าอันไหนบวกอันไหนลบ จะได้ไม่มึนเนาะ มา อันนี้ F แตกไปก่อนเลยไป เกะกะ F เนี่ย อันนี้เซตา อันนี้ F cos อันนี้ F sin ถ้าอยากให้ล้อกลิ้งไปทางขวาจะต้องจัดมุมเซตาไม่เกินเท่าไหร่ เอางี้เราเขียนสมการการเคลื่อนที่ทุกอย่างที่นึกออกก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาวิเคราะห์ดีกว่าว่าอะไรถึงจะเข้าเงื่อนไขของโจทย์บ้าง ก่อนอื่นนิวตัน แกน x ไป มีอะไรแรงอะไรบ้างอยู่แกน x มี 2 อันนี้ F cos เซตาลบ F โอ้โหไอ F แรงเสียดทานนี่น่ากลัวจริงๆว่าจะสับสนกับตัว F ใหญ่ แรงเสียดทานมาทางซ้ายใช่ไหม ด้านซ้ายเป็นทิศลบ เท่ากับ ma แล้วก็แกน y ก็คือ F sin ขึ้นบน mg กับ n ลงล่าง ปกติล้อพวกนี้มันก็คงไม่ลอยฟ้าอยู่แล้ววะ หรือมันจะลอยฟ้าวะ มันคงไม่ลอยฟ้าหรอก เพราะฉะนั้นเราให้บนเท่ากับล่างไปเลยก็ได้นะ อย่างนั้นนะเอางี้เอา F sin ไปข้างบนดีกว่า อือฮึแล้วก็ตั้งสมการ torque สมการ torque ก็จะมีแรงอันนี้กับไออันนี้ เราให้อันไหนเป็นบวก เราให้อันนี้เป็นบวกเหรอ ไม่ชอบเลยว่ะ ไม่เป็นไร เราต้องเชื่อมั่น F เล็กคูณกับ R ใหญ่ ใช่ ลบกับ F ใหญ่คูณกับ R เล็ก เท่ากับเท่าไหร่วะ I alpha เหรอ ใช่ เพราะมันเป็น rigid body dl by dt ก็คือ I alpha อันนี้คือสมการทุกสิ่งทุกอย่างที่เรานึกออกถูกไหม ถ้าเราอยากจะให้ล้อกลิ้งไปทางขวา กลิ้งไปทางขวาก็แปลว่า A จะต้องเป็นบวก แล้วก็อัลฟาจะต้องเป็นบวกด้วยเหมือนกัน เพราะว่าอัลฟาเราก็วัดจากอันนี้ถูกไหม ซึ่งนั่นก็จะแปลว่า เงื่อนไขที่เราได้คือ 1 F cos theta เนี่ยจะต้องมากกว่า F เล็ก แล้วก็เงื่อนไขที่ 2 คือ F เล็กคูณกับ R ใหญ่ จะต้องมากกว่า F ใหญ่ R เล็ก เพื่อที่มันไอ้สองตรงนี้มันจะได้เป็นบวก อันนี้คือเงื่อนไขที่จะทำให้ล้อกลิ้งไปทางขวา แล้วทีนี้ถ้าเราอยากจะบอกว่าให้มุมเซตาโตไม่เกินเท่าไหร่ เราก็เอา 2 เงื่อนไขนี้มารวมกันก็ได้ ถ้าเราหาร r ทั้งสองฝั่ง r เป็นบวกอยู่แล้วก็เลยไม่เกิดผลอะไร ก็จะได้ว่า f เราอ่ะจะต้องมากกว่าไอ้ก้อนนี้ ซึ่ง f เรามันก็คืออันนี้ป่ะ เราเอา 2 อันนี้โยงกันเลยก็ได้ ก็จะบอกว่า f เราก็จะโตไม่เกิน f นี้ ซึ่งไอ้ f เนี้ยก็จะโตไม่เกิน fr ส่วน r อย่างนี้อยู่ดี หรือเราจะพูดง่ายๆว่า f cos theta ของเราอ่ะจะต้องไม่เกิน f ใหญ่ r เล็กส่วน r ใหญ่ ตัด f ออกโชโชจบ cos theta จะต้องมีค่าไม่เกินเท่านี้ ซึ่งก็จะแปลว่าเซตาก็จะต้องมีค่าไม่เกิน ไม่ใช่เดี๋ยวนะ cos theta มีค่าเท่านี้ แปลว่าเซตาก็จะต้องมากกว่า arc cos ของ r เล็กส่วน r ใหญ่เหรอ แล้วทำไมเซตาถึงมากกว่าแล้วทำไมเขาบอกว่าไม่เกินวะ มีอะไรสักอย่างผิดหรือเปล่า ถ้าเราคูณ arc cos เข้าไปทั้งสองฝั่งมันต้องกลับเครื่องหมายหรือเปล่า หรือว่ามันไม่ต้อง หรือมันยังไง อันนี้ไม่รู้เลย แล้วไอการวิเคราะห์บรรทัดบนๆนี่มีอะไรผิดป่าวะ f cos m f sin ลบ อันนี้บวก อันนี้ลบ f ใส่ r เล็ก งงว่ะ หรือมันเกี่ยวอะไรกับตัวฟังก์ชัน cos หรือเปล่า ถ้า cos ฟังก์ชัน cos มันเป็นยังไงนะ ช่วง0ถึงพายส่วน2อะฟังก์ชัน cos มันเป็นยังไงนะ ฟังก์ชัน cos เป็นยังไงนะ Cos x 0ถึงพายส่วน2พายส่วน2คือ3พายคือ3.14พายส่วน2ก็คือแถวๆนี้ ก็คือช่วงเส้นนี้ถูกไหม เส้นนี้ แล้วเราฟังก์ชัน cos ยิ่งมุมเยอะค่า cos ยิ่งน้อย ยิ่งมุมเยอะ เอ้ย อยู่ไหนวะ อันนี้นะฮะ ยิ่งมุมเยอะ ค่า cos จะยิ่งน้อย แล้วเราบอกว่า cos ไม่เกินเท่านี้ ก็แปลว่ามุมก็ต้องไม่เกินสักค่าหนึ่งปะใช่ เพราะว่ามุมกับ cos มันแปลแบบว่าตรงข้ามกันอะเออ ใช่ใช่โอเค ถ้างั้นก็ถูกละ ถ้างั้นมุมที่โตที่สุดที่จะเป็นไปได้ก็คือเซตาเท่ากับ arc cos r เล็กส่วน r ใหญ่เนี่ยแหละ โอเค จบ ถ้ามุมเซตาโตกว่าคำตอบในข้อกอไก่ล้อจะกลิ้งหรือไม่ ถ้ากลิ้งไปทางไหน ถ้าเซตาโตกว่า r ใหญ่ ก็จะแปลว่า ทุกอย่างที่ทำมาก็จะกลับกันหมดเลย อย่างเช่น ไอตัวนี้ก็จะกลายเป็นมากกว่าอันนี้แทน อันนี้ก็จะมากกว่าอันนี้แทน อันนี้ก็จะมากกว่าอันนี้แทน อันนี้ก็จะมากกว่าอันนี้ อันนี้ก็จะมากกว่าอันนี้ อันนี้จากบวกก็จะกลายเป็นลบ อันนี้ก็จะกลายเป็นลบเหมือนกัน ซึ่งก็แปลว่ามันจะกลิ้ง แต่ว่ามันจะกลิ้งไปอีกฝั่งหนึ่ง จบ ยืนยันคำตอบครับ ตึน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 ตรวจดีกว่า ตรวจเฉลย เฉลย เฉลย ดูเว็บต้นสนฟิสิกส์ดีกว่า เตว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 เมื่อกี้ปีอะไรวะ6162แล้วเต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 วไหนว่าไม่เห็นมีเลย โอ้ยเน็ตกากเวอร์ โอ้กว่าจะมา เดี๋ยวแบ่งจอดีกว่าทำไมวิธีทำเขาดูฉลาดจังเลย ดูคำตอบก่อนแล้วกัน ถ้ามุม arc cos r เล็กส่วน r ใหญ่ โอเค ถ้ามุมนี้มากกว่าจะกลิ้งไปทางซ้าย เออ เราจะสาธิตผลเหล่านี้ได้โดยการใช้หลอดด้ายคล้องด้วยเส้นด้ายแล้วมุม อ๋อ อันนี้มันเป็นข้อสอบแลบด้วยเหรอ ไม่รู้อะ เออ แต่ว่ามันน่าจะเท่นะ แบบว่าเราจำกัดให้มันดึงได้แค่มุมเดียวอะ เฮ้ย เท่ว่ะ เฮ้ย ดูเป็นการทดลองที่เท่มากเลยนะเนี่ย เราทำช่องให้มันดึงได้แค่ในมุมเนี้ย เราก็ลองดึงอะ แล้วถ้ามันเป็นอะ มันก็จะแบบไปแค่ฝั่งนี้อย่างเดียว แต่ถ้าเราแบบขยับมุมหน่อย มันก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งแบบฟืบ ถ้าเราขยับมุมมาทางนี้ มันก็จะไปแบบฟืบ มันก็จะมีสักมุมหนึ่งอะที่แบบถ้าขยับขึ้นลงนิดเดียวอะ จะเปลี่ยนทิศที่หมุนเลยอะ เอ้ย น่าจะเท่นะ แต่สรุปคำตอบถูกใช่ไหมเนี่ย แล้ววิธีทำเขาทำมาเนี่ย สมการ 3 สมการบนเขาเหมือนเรา แต่เขาเปลี่ยนโอเมกเขาเปลี่ยนอัลฟาเราเป็น diff โอเมก้าแล้วเขาก็เปลี่ยนโอเมก้าเราเป็น v ส่วน r ด้วยเว้ย แล้วไง ผสม 1 กับ 3 เพื่อเอา f ไปแทนค่าใน f ก็เลยได้อันนี้เท่ากับอันนี้ โอ้โห แล้วเขาก็บอกว่าไอ้ก้อนนี้เป็นบวกแน่นอน เพราะฉะนั้น cos เซตาก็เลยต้องมากกว่า r ใหญ่ส่วน r เล็ก เพื่อให้ก้อนหลังเป็นบวก เพื่อให้ diff v แล้วเป็นทิศบวก ซึ่งที่เขากำหนดไว้ก็คือทิศขวา นี่คือเหตุผลของเขา ซึ่งโอเคเข้าใจได้ ก็เหมือนเหตุผลของเรา แต่เขาเขียนแบบว่าโคตรจะดูมีหลักการ นั่นแหละ จบ บ๊ายบาย